บอนสีนกสดายุ บอนสี ฝ่ายพระเอกตับรามเกียรติ์อีกต้นหนึ่งที่มีความสวยสดงดงาม เราไปดูกันค่ะ นกสดายุเป็นตัวละครที่ได้รับการแสดงน้อยที่สุด คือ เข้าขัดขวางทศกัณฐ์ชิงตัวนางสีดาแล้วถูกทศกัณฐ์ฆ่าตาย หามาปลูกกันนะคะ บอนสีนกสดายุค่ะ